บทที่ 1188 การฆาตกรรมที่โง่เขลา จัดพิมพ์โดยบิก เสียงกรีดร้องทำให้ลูกค้าในบาร์ตกใจ นักเรียนฮอกวอตส์ที่กำลังดื่มบัตเตอร์เบียร์และพูดคุยกับเพื่อนๆต่างก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วรีบไปที่ประตูบาร์ พวกเขาเห็นกลุ่มคนรวมตัวกันบนถนนที่อยู่ไม่ไกล และทุกคนก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า มีชายคนหนึ่งลอยอยู่บนท้องฟ้ากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ผู้คนจำนวนมากขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น แต่พวกเขาได้แต่ยืนดูรอบๆและไม่มีใครก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วย ในความเป็นจริงคุณไม่สามารถตำหนิพวกเขาได้ หลายคนตื่นตระหนกและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แม้แต่ชาวเมืองฮอกส์มีดกทำอะไรไม่ถูก ในท้ายที่สุดมือปราบมารหลายคนที่รับผิดชอบในการลาดตระเวนฮอกส์มีไดก็รีบเข้ามาหลังจากสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวที่นี่ พยายามช่วยเด็กหญิงผู้น่าสงสารที่ลอยอยู่ในอากาศ เกิดอะไรขึ้น แฮร์รี่ถามเฟร็ดจอร์จและลีจอแดนที่ช่วยรักษาความสงบเรียบร้อย ฉันไม่รู้แต่ฉันหวังว่าเธอคงสบายดี จอร์จขมวดคิ้วและมองดูมือปราบมารที่กำลังพยายามทำลายคำสาป เขารู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเขาจึงเตือนดังๆว่า ทางที่ดีควรหาทางที่จะกำจัดคนคนนี้ลงก่อนแล้วจึงส่งคนคนนี้ไปที่ฮอกวอตส์ซึ่งอยู่ไกลจากที่นี่ในอนาคตอันใกล้นี้บางทีดัมเบิลดอร์อาจจะถอนคำสาปใส่เธอได้ ในความเห็นของเขามือปราบมารคงไม่สามารถทำลายมนต์สะกดของเคที่ได้ ทันใดนั้นมือปราบมารก็ตระหนักได้และกำลังจะอุ้มหญิงสาวที่อยู่บนพื้น จอร์จหยิบขวดยาออกจากกระเป๋าของเขาแล้วเทลงบนใบหน้าของเคที่ ซึ่งช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและเสียงกรีดร้องของเธอได้ในระดับหนึ่ง คุณนี่ คุณยังมียาแก้คำสาปอยู่ที่นั่นไหม จอร์จหันกลับมาถาม ฉันมีขวดอยู่ที่นี่ เฟร็ดล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าของเขาและหยิบขวดยาออกมาโยนให้จอร์จและพูดกับมือปราบมารที่งุนงงทั้งสองคนว่า ขี่ไม้กวาดดีกว่าจะได้เร็วกว่าคุณนายโรสเมอร์ธาคุณช่วยยืมมันได้ไหม ลองดูไม้กวาดในร้าน โอเคไม่มีปัญหา ฉันจะได้เดี๋ยวนี้ ไม่ฉันจะทำมัน เฟร็ดใช้คาถาบินเพื่อเรียกด้ามไม้กวาดจากแท่งไม้กวาด3อันอย่างง่ายดาย และเรียกเปลหามออกมาจากอากาศเพื่อส่งเคที่ขึ้นไปบนนั้น ยาชนิดนั้นคืออะไร มือปราบมารอดไม่ได้ที่จะถามเขาพบว่าคำสาปที่มีต่อนักเรียนได้รับการบรรเทาลงในระดับหนึ่ง สารต่อต้านคำสาปสามารถล้างคำสาปส่วนใหญ่ออกไปได้ แต่ผลที่ได้จะเป็นเพียงค่าเฉลี่ยเท่านั้น มือปราบมารสองคนมองหน้ากันค่อนข้างสงสัยว่าใครคือมืออาชีพตัวจริงที่ได้รับการฝึกฝนจากมือปราบมาร หลังจากที่พวกเขาตรึงคนคนนั้นไว้แล้ว พวกเขาก็รีบบินไปฮอกวอตส์พร้อมกับเปลหาม เมื่อมองดูมือปราบมารจากไปฝาแฝดวีสลีย์ก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัว เขาพบว่ามือปราบมารเหล่านี้ไม่น่าเชื่อถือเกินกว่าที่คาดไว้ มีใครรู้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเป็นเพื่อนของเคที่ ลีจอร์แดนเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆที่มาถึงที่นี่และได้มุ่งเป้าไปที่เด็กสาวที่มีแนวโน้มจะรู้ความจริงมากที่สุดแล้ว คุณบอกเราได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่และใครเป็นคนสะกดเคที่ ทุกคนหันไปสนใจหญิงสาวที่หวาดกลัวและร้องไห้โดยหวังว่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากเธอ เฮอร์ไมโอนี่ทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอจึงรีบไปหาเด็กสาวโอบแขนเธอไว้และปลอบเธอเบาๆอย่ากังวลเคที่จะสบายดี คุณคือลินี่ใช่ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นใครเสกคาถาเคที่ อะไรนะไม่มีพัสดุอยู่และมีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อถูกเปิดออกลินีสำลักด้วยเสียงสะอื้น แพ็กเกจอะไร ฉันไม่รู้ อย่าแตะต้องสิ่งนั้นแฮร์รี่ตะโกนทำให้นักเรียนที่กระซิบตกใจ อะไร เด็กชายที่ถูกแฮร์รี่ตะโกนใส่ตกใจมากจนตัวแข็งและหยุดหยิบพัสดุขึ้นมาเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เข้าใจว่าแฮร์รี่หมายถึงอะไร อย่าแตะพัสดุบนพื้นสิ่งนั้นถูกสาป แฮร์รี่เห็นอะไรบางอย่างโผล่ออกมาจากบรรจุภัณฑ์นั่นก็คือสร้อยคอโอปอลเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นสร้อยคอโอปอลจากบอจินเบิร์กหรือเปล่าแต่มันก็อันตรายอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับกลอุบายเฟร็ดหยิบอุปกรณ์สอดแนมออกมาจากกระเป๋าของเขาและแหย่พัสดุไม่นานก็ได้รับการยืนยันว่าแฮร์รี่พูดถูกสร้อยคอโอปอลในพัสดุนั้นเป็นของวิเศษแห่งความมืด มันจะต้องถูกส่งไปยังฮอกวอตส์บางทีดัมเบิลดอร์อาจต้องพิจารณาว่า Dark Curse คืออะไรในสิ่งนั้น จอร์จโบกไม้กายสิทธิ์และห่อพัสดุใหม่เพื่อความปลอดภัยเขาจึงหุ้มเปลือกอีกชั้นไว้เพื่อความปลอดภัยจากนั้นเขาก็มองไปรอบๆแล้วถามว่าใครอยากจะช่วยฉันพาลินีกลับไปฮอกวอตส์ ทุกคนมองหน้ากันแต่ไม่มีใครริเริ่มที่จะช่วยเหลือ ตอนที่แฮร์รี่กำลังจะลุกขึ้นเขาก็ได้ยินจอร์จพูด ช่างเถอะฉันจะไปเองไปกันเถอะจอร์จเอื้อมมือไปช่วยเด็กผู้หญิงที่ชื่อลินีและจากไปพร้อมกับเธอ ฉันอาจเคยเห็นมันในร้านเบอร์กินเบอร์เก้สร้อยคอโอปอลนั่น ในบาร์ไม้กวาด3อันแฮร์รี่ลดเสียงลงและพูดกับคนรอบตัวเขาว่าดูเหมือนว่ามีคนซื้อสร้อยคอเส้นนั้นและต้องการนำมันเข้าไปในฮอกวอตส์ผ่านทางเคที่และใช้มันเพื่อฆ่าใครสักคน ฉันไม่คิดว่าความเป็นไปได้สูงนักแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่ส่ายหัวและปฏิเสธมุมมองของแฮร์รี่โดยตรง เมื่อเธอสังเกตเห็นว่าทุกคนมองเธอเฮอร์ไมโอนี่รู้สึกกังวลเล็กน้อยเธอหายใจเข้าลึกๆและอธิบายอย่างไม่สบายใจว่าฮอกวอตส์ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในปีนี้ฉันไม่เชื่อว่าสร้อยคอดังกล่าวจะถูกใช้โดยไม่รู้ตัวเข้าฮอกวอตส์ บางทีอาจมีคนต้องการฆ่าฟิลด้วยสร้อยคอเส้นนั้นรอนบ่น เป็นไปไม่ได้รอนฉันคิดว่าหลังจากเห็นพัสดุแล้วฟิลคงจะใช้เครื่องตรวจจับลับเพื่อตรวจสอบว่ามันเป็นของวิเศษแห่งความมืดหรือไม่ คุณกำลังพยายามจะบอกว่าคนที่พยายามจะฆ่าคนอื่นด้วยสร้อยคอของเขานั้นเป็นคนงี่เง่าเหรอ เฟร็ดหยิบขวดออกมาจากกระเป๋าจิบแล้วพูดติดตลกด้วยรอยยิ้ม คุณเริ่มถือขวดไวน์แบบแมดไอตั้งแต่เมื่อไหร่ รอนมองขวดไวน์เงินของเฟร็ดอย่างสงสัย ตอนนี้เราไม่กล้าออกไปกินข้าวนอกบ้านแล้ว พระเจ้ารู้ดีว่าจะมีคนเติมเครื่องปรุงพิเศษลงในอาหารหรือเปล่า ลีจอแดนก็มีขวดไวน์แบบเดียวกันด้วย คุณควรสนใจเซดริก ถ้าฉันเติมอะไรลงไปในเครื่องดื่มของคุณและทำให้ล้มลง คุณจะต้องตายแน่ เฟร็ดจิบอีกครั้งแล้วยื่นขวดให้คนที่มักจะสนใจอยู่เสมอ แฮร์รี่ถามอยากได้บ้างไหม ไวน์อะไรอยู่ในนั้น แฮร์รี่ถามหลังจากดมกลิ่นนั้น ไวน์เทมเปอร์จะทำให้คุณอุ่นขึ้นเมื่อคุณดื่มมัน เฟร็ดพูดด้วยรอยยิ้ม ไดอบบี้ช่วยเตรียมมันช่วยเราได้มากจริงๆ ไดอบบี้ ชิวจางถามอย่างงุนงง เอลฟ์ประจำบ้านที่ได้รับการว่าจ้างจากอัลเบิร์ต เซดริกพูดด้วยอารมณ์ ปัจจุบันเป็นผู้รับผิดชอบในการช่วยชีวิตของเรา เห็นไหมแม้แต่คุณก็ไม่ต่อต้านการจ้างเอลฟ์ประจำบ้านเลย เฮอร์ไมโอนี่พูดอย่างตื่นเต้น อย่างไรก็ตามไม่มีใครตอบเธอ ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนมือปราบมารมากขึ้นเรื่อยๆ รอนอดไม่ได้ที่จะบ่น หากคุณถูกตกเป็นเป้าหมายและคุณไม่อยากโชคร้ายคุณต้องเรียนรู้ที่จะระมัดระวัง เฟร็ดยิ้มเขย่าขวดและพูดต่อในหัวข้อ ฉันกล้าพูดได้เลยว่าเคที่จะต้องตกเป็นเป้าหมายแน่นอน อิมพีเรียส คำสาปถูกร่ายใส่เธอและคนที่ร่ายคำสาปอิมพีเรียสใส่เธอก็เป็นคนโง่เช่นกัน ถ้าคุณขอให้อัลเบิร์ตทำนายคุณน่าจะเจอคนร้ายใช่ไหม จู่ๆแฮร์รี่ก็ถาม มันควรจะเป็นไปได้แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะเสียเวลากับคนโง่ จอร์จเดินไปหาแฮร์รี่ยิ้มดึงเก้าอี้แล้วนั่งลงข้างเขาภายใต้การจ้องมองของทุกคนเขาลดเสียงลงแล้วพูดว่าฆาตกรน่าจะซ่อนตัวอยู่ในผับทรีบรูมสติ๊กลินี่บอกว่าเคที่ไปที่ทรีบรูมสติ๊กหลังจากที่ฉันกลับมาจากห้องน้ำที่บรูมบาร์มันก็แปลกนิดหน่อยและฉันก็ยังรู้สึกอยู่เธอถือพัสดุที่ไม่มีเครื่องหมายไว้และคิดว่าเคที่ไม่ควรตกลงที่จะส่งมอบสิ่งของต้องสงสัยเมื่อทั้งสองฝ่ายแย่งชิงพัสดุไปเธอก็เผลอเปิดพัสดุออกและสร้อยคอโอปอลที่อยู่ข้างในก็หลุดออกมาเสียหายสาหัส เป็นไปไม่ได้เฮอร์ไมโอนี่พูดทันที อะไร ทุกคนมองเฮอร์ไมโอนี่ด้วยความสับสน ถ้าผู้เสพความตายหรือพ่อมดแห่งความมืดเข้าใกล้ทรีบานาฬิกาพกที่ตรวจจับได้จะตอบสนองอย่างแน่นอนเฮอร์ไมโอนี่หยิบนาฬิกาพกที่อัลเบิร์ตมอบให้จากกระเป๋าของเธอ ถ้าคนที่ร่ายคำสาปอิมพีเรียสใส่เคที่ก็ร่ายคำสาปอิมพีเรียสโดยคนอื่นด้วยนาฬิกาพกที่ตรวจจับได้จะไม่สามารถตรวจจับได้เฟร็ดเตือนอย่างใจดีเขารู้ดีว่าอะไรคือข้อบกพร่องของนาฬิกาพกแบบตรวจจับ เคที่สบายดีไหมแฮร์รี่ถาม ตอนที่ฉันจากไปดูเหมือนสเนปกำลังช่วยเธอรักษา เดี๋ยวนะคุณหมายถึงสเนปกำลังรักษาเคที่เหรอ ใช่ดัมเบิลดอร์ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนศาสตราจารย์มักกอนนากันขอให้สเนปช่วยตรวจสอบอาการบาดเจ็บของเคที่และจัดการรักษาฉุกเฉินให้กับเธอ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขากำลังเตรียมส่งเคที่ไปที่โรงพยาบาลเซนต์มังโกสำหรับการบาดเจ็บและการบาดเจ็บทางเวทมนต์เพื่อรับการรักษาต่อไป การรักษาอย่างเป็นทางการ คุณคิดว่าเคที่ต้องการมอบสร้อยคอเส้นนั้นให้ใคร จู่ๆเซดริกก็ถาม ฉันหรือดัมเบิลดอร์แฮร์รี่พูดอย่างไม่ลังเล อย่างไรก็ตามฉันอาจถูกปฏิเสธก็ได้สุดท้ายแล้วฉันอยู่ที่นี่และเคที่ก็สามารถมอบมันให้ฉันได้โดยตรง หากคุณเปิดหอโดยตรงคุณจะต้องสัมผัสสร้อยคอแน่นอน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครเขาก็จะโชคร้าย แฮร์รี่รู้สึกว่าเขาโชคดีมากถ้าเป็นเขาเขาอาจถูกรื้อถอนออกทันทีอย่างน้อยเขาไม่เคยมีนิสัยชอบพกนักสำรวจลับติดตัวตลอดเวลา ฉันไม่คิดว่าดัมเบิลดอร์จะตกหลุมรักมัน เฟร็ดส่ายหัว พัสดุที่ไม่มีเครื่องหมายใดๆถือเป็นที่น่าสงสัยไม่ว่าคุณจะมองอย่างไร จอร์จอธิบายว่าในอดีตเราจะระมัดระวังเป็นพิเศษในการช่วยอัลเบิร์ตเปิดพัสดุดังกล่าวเพื่อป้องกันไม่ให้เวทมนต์หรือสิ่งอื่นๆเข้าไปในพัสดุไอเทมเวทมนต์ดำ ทั้งสามคนมีประสบการณ์ในด้านนี้ ในความเห็นของพวกเขาแม้แต่อัลเบิร์ตก็ยังเฝ้าระวังนับประสาอะไรกับดัมเบิลดอร์ที่จะสงสัยอย่างแน่นอนเมื่อเห็นพัสดุที่ไม่มีเครื่องหมายดังกล่าว เราคุยกันมานานแล้วและได้รับการยืนยันอย่างหนึ่งนั่นคือคนที่ส่งพัสดุกลับกลายเป็นคนงี่เง่าเอาแต่ใจแฮร์รี่รู้สึกไร้สาระมาก เขามันโง่จริงๆแม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเคที่แต่ฟิลก็หยุดพัสดุและไม่สามารถเข้าไปในฮอกวอตส์ได้เลยรอนยักไหล่ แฮร์รี่คุณสงสัยใครบ้าง ไม่มีอะไร เล่ามาเถอะดีกว่าเก็บเอาไว้ในใจบางทีฉันอาจให้ข้อมูลอ้างอิงแก่คุณได้จอร์จเสนอ ฉันสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเดรโก้ มัลฟอยแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแต่ฉันมักจะรู้สึกอยู่เสมอว่าเขาน่าจะทำมัน หลังจากที่แฮร์รี่สังเกตเห็นสีหน้าของคนอื่นเขาก็ยักไหล่แสร้งทำเป็นผ่อนคลายและพูดว่าแน่นอนนี่เป็นเพียงความสงสัยดังนั้นฉันคิดว่าฉันควรขอให้อัลเบิร์ตช่วยทำนายดวงชะตาและฉันจะรู้แน่นอนว่าใครเป็นคนทำ ฉันไม่รู้ว่าเดรโก้มัลฟอยเป็นคนทำหรือเปล่าแต่ตามที่ลินีบอกจอร์จแอบมองนางโรสเมอร์ทาที่เคาน์เตอร์บาร์ คุณคิดว่าคุณนายโรสเมอร์ทาอยู่ภายใต้คำสาปอิมพีเรียสหรือเปล่า เซดริกเข้าใจทันทีว่าจอร์จหมายถึงอะไร หลายคนหันไปมองนางโรสเมอร์ธาแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย มันควรจะเป็นแค่อุบัติเหตุที่มอบสร้อยคอให้กับเคที่บางทีคุณนายโรสเมอร์ต้าอาจจะมอบให้กับนักเรียนฮอกวอตส์คนไหนที่ไปเข้าห้องน้ำคนเดียวก็ได้จอร์จกล่าวสั้นๆแต่ทำไมไม่มีใครเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับคุณนายโรสเมอร์ต้ารอนรู้สึกเหลือเชื่อ นางโรสเมอร์ทาไม่ใช่คนเอาแต่ใจ และการควบคุมเธอด้วยคำสาปอิมพีเรียสก็ไม่ใช่เรื่องยาก เฟร็ดมองไปที่เซดริกแล้วถามว่า คุณไม่เห็นว่าเพื่อนของคุณตกอยู่ใต้คำสาปอิมพีเรียสในตอนแรก ควบคุม คุณไม่สามารถบอกได้เลย เซดริกส่ายหัว เราควรทำอย่างไรดีพานางโรสเมอร์ตาไปกระทรวงเวทมนต์ ชิวชางมองดูแฟนหนุ่มของเขาอย่างไม่สบายใจ โดยที่พวกเขาเพิ่งดื่มบัตเตอร์เบียร์ไปหนึ่งแก้ว ไม่เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน แล้วบอกดัมเบิลดอร์และปล่อยให้ดัมเบิลดอร์จัดการเรื่องนี้ จอร์จหันไปหาแฮร์รี่แล้วพูดว่า ฉันคิดว่านี่ควรเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด และแฮร์รี่ถ้าคุณโอเค กลับไปหาแฮร์รี่ โรงเรียนโดยเร็วที่สุด แม้ว่าจะมีมือปราบมาลาดตระเวนที่นี่ มันก็ไม่ปลอดภัยและเราจะออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด เดี๋ยวก่อนอย่าลืมเกี่ยวกับสมาคมกลาโหม เซดริกเตือนอย่างรวดเร็ว โอ้เรื่องนี้ฉันจะสอนสิ่งที่ง่ายกว่านี้ให้กับคุณในครั้งต่อไป แล้วคุณค่อยมาพูดคุยเรื่องนี้กัน เฟร็ดพูดโดยไม่ลังเล เดิมทีเราวางแผนจะสอนวิธีตั้งค่ายชั่วคราวเพื่อปกป้องความปลอดภัยของเราเอง เฮอร์ไมโอนี่พูดถึงสิ่งที่เธอวางแผนจะพูดคุยในงานปาร์ตี้ นี่เป็นความคิดที่ดีมาสอนคุณเมื่อถึงเวลามันเป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงมาก จอร์จตัดสินใจโดยไม่ลืมเตือนทั้งสามคนว่าถึงเวลาต้องจากไป ฉันหวังว่าฉันจะสามารถขอให้อัลเบิร์ตทำนายได้ อย่าเสียเงินไปเปล่าๆ แฮร์รี่ฉันแน่ใจว่าดัมเบิลดอร์เดาได้นะว่าใครเป็นคนทำ เฟร็ดเอื้อมมือไปตบไหล่แฮร์รี่ แล้วเดินตามคนอื่นๆอีกหลายคนออกไปข้างนอกแล้วใช้วิญญาณเพื่อออกไป แฮร์รี่คุณยังสงสัยมัลฟอยอยู่หรือเปล่า เฮอร์ไมโอนี่ถามระหว่างทางกลับโรงเรียน ใช่ฉันมีสัญชาตญาณว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับมัลฟอย แฮร์รี่พูดเหตุผลในการเดาของเขา ลูเซียส มัลฟอยพยายามลอบสังหารอัลเบิร์ตในงานแต่งงานครั้งที่แล้ว แต่กลับทำได้อย่างมหัศจรรย์การซุ่มโจมตีโดยลูกน้องของเขาฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย คนกิน ตอนนี้ครอบครัวมัลฟอยถูกคุมขังอยู่ในอัสคาบัน หากครอบครัวมัลฟอยต้องการได้รับความไว้วางใจจากโวลเดอมอร์ตอีกครั้ง การฆ่าดัมเบิลดอร์ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่มัลฟอยยังไม่ใช่ผู้เยาว์ เฮอร์ไมโอนี่เตือน คุณไม่ควรตัดสินจากอายุของคุณนั่นมันไร้สาระ ท้ายที่สุดแล้วฉันก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่เช่นกัน แฮร์รี่แสดงสีหน้าค่อนข้างแปลก แต่ฉันยังต้องเผชิญกับเรื่องทั้งหมดนั้น ฉันไม่มีทางเลือก บางทีทั้งหมดอาจเป็นคำสั่งของชายลึกลับที่มอบให้เดรโก้ มัลฟอย ทำไมชายลึกลับถึงทำแบบนั้น รอนถามด้วยความสงสัย